มองมือ
เอาใหม่ครับ
มอง
มองมองมองไม่ต้องมาก
มองกล้องทำไม
มองมือเลยมือที่เขาจับอ่ะ
โอ้ยแต่หันนิดหนึ่งหน้า
เออนิดนึงไม่ต้องเยอะ โอ้ยเล่นกล้องเออนั่นแหละโอเคโอเค
พอเขาบิดเดี๋ยวค่อยโอ้ย
โอ้ยแล้วก็
มองดูเองอะมองโอ้ยอย่างเงี้ยเหมือนโดนโดนตบอ่ะสวย
รับมือเนี่ย
อย่าใช้พลัง
โอ้ยเนี่ย
ไม่แรงไปหน่อยเหรอพระธิดามณีรัตน์
เออต้องเล่นนี่ต้องเล่นกับกล้องไง
เดี๋ยว
ไปเนี่ยโอ้
แต่ถ้าเราทำกับพี่ดาแล้วต้องมีแบบนี้บ้างเขาเราจะวาย
เขาแตะเบาๆแต่เราก็แกล้งเจ็บเอาเอง
โอ้ยเจ็บเราเจ็บมาก
เมื่อกี้พี่เจ็บวะ เมื่อกี้กันว่า
จะไม่เจอ
ตัวนี้
ยั่วเขาเนี่ยแหละยั่วยั่ว
โอ้ได้พี่
กลาง
อย่าให้ดึงมันตรงกลางหน่อย
ขอที
ๆ นิ้วนิ้วกลางนิ้ว นิ้วเป็นงี้เจ็บนั่นเอานิ้วเลยนิ้วบังคับมันก็กระเด็นแล้ว นิ้วนิ้วอ่ะ
แบะหมด
เอออย่างนั้นดิโอ้โหอย่างงี้ <laughs> เออมันมันจะจะถึงก่อนไงเข้าใจป่ะแต่ถ้าเงี้ยเราต้องอย่างนี้อีก
หนูให้กลมหนึ่ง
ไม่สิไม่สิเขาสั่ง
อ้าวจัดไป
ให้กลมหนึ่ง
จัดไป
ยอมถูกถีบว่ะเราก้มแล้วเมากินนี่
เออเดี๋ยวใหญ่ให้แบรนด์หนึ่ง
วิดพื้นทำอย่างนี้
ฮะ
วิดพื้น
ซ้อมจริงๆซ้อมจนแบตหมด
เอามา
ได้ได้ผม
นู่นแบตก็ไม่มา
แบตยังไม่มารอแบต
เอาเหรอ
นี่แบตกล้อง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
กล้องตัวใหญ่พี่
แต่ว่ายังไม่ได้เข้าเลย
อย่าใช้พลังพระเจ้าค่ะเอารถ
เอาให้ได้อย่างนี้นะ
พูดหมดเลยพูดหมดเลย
เดี๋ยวใช้อารมณ์ให้
พูดให้เราพูดหมด
อภิหาร
อย่าใส่พลังพระเจ้าค่ะ
อย่าใช้พลังอภิหารพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเขาสิฮู้ว่าเขา
ห่วยอย่างวะ
ได้พูดหมดเลย
ดูดิดูดิ
เดี๋ยวเขาสิฮู้ว่าเขา
เดี๋ยวชาวบ้านก็จะรู้ว่าเราเนาะไม่ใช่มนุษย์
อ๋อเนี่ยพี่ก็อย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็หลุดข่าวแล้วอยู่ที่ไอ้หน้าจ่อยผมก็ตกใจเนี่ยอะไรวะ มันนอกบท
หล่อเลยดิ
หนักจ่อยหนัก
ไอ้หน้าจ่อยตัวเล็กไง
ไอ้นาคจืด
หนักจืดมันได้ยินเออหนักจืดหนักจ่อย
จะคุยกันอีกนะไม่เอารถมาเอาโต๊ะมานั่งคุย
เสียงไม่ได้ไหมเฮ้ยโอ้ย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้หน้าหน้าจังหวัดไหนเนี่ย
เจ็บเบื้องหลัง
อย่าใช้พินิหารพระอุรส
เนี่ย
ชาวบ้านเขารู้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์
เอียงนี้ทำไมต้องถ่ายกันแล้วเอียงขึ้นข้างบนผมไม่เข้าใจอ่ะเวลาข่าวเห็นไหมไปก็ช่องอยู่แค่นี้ถูกต้องถูกต้องไหม
ไปนะ
แค่นี้ก็พอแล้วใส่แค่นี้แหละครึ่งตัว
เออครึ่งท่อนพอแล้วไปเสริมบน
เบื้องหลังเต็มตัว
ชาติ
ต้นธง
ชาติ
ปา
ดิ
ปานามาลิตานี้พี่ชาติเต้นอยู่พี่ชาติพี่ชาติ
มีเกียงไหนวะ
บนต้น
ดึงไม่ลงยังแน่นเลย
ต้นธงใช่ไหม
ทอทง
มาแล้วแบตไปไป
ครับครับ
เดี๋ยวผ้ายังผ้า
ครับ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
ครับผม
เออชาติ
เปลี่ยนแล้ว
ใจคู่นิดหน่อย
คนที่อาบอกอ่ะ
ครับเดี๋ยวส่งให้นะครับเดี๋ยววัน
แต่งแต่งแต่เช้าแล้ว
ไป
กูมาตีสี่
เอ่อ
กูมาตีสี่
พี่ปานเตรียมชุดผมด้วยสีเขียวครับ
มาแล้ว
เดี๋ยวไปละ
มีการเกมยังไง
มาแล้วครับ
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
เจ้าหน้าสุริยะ
ตะกี้แบตหมดตะกี้แบตหมด
หน้าสุริยะเอ็นสัวค่ะ
ต่อเลยจะไม่เลยเอาเข้ามาใหม่ทั้งหมด ต่อเลย
อ้าวอ้าวอ้าวเร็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 ว
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวน้องคนคน
มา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 
ไปเดินเดินในฉากนิดเดียว
เข้ามาใหม่แล้วต่อเลย
อ้าวจำตำแหน่งครับประจำตำแหน่ง
เหมือนเดิมหนู
พอดีทานหมดครับทานหมดเมื่อกี้
จับมือเหมือนเดิมจับมือเหมือนเดิมตบแล้วจับมือไว้เหมือนเดิม
พูดพูดนะ
บิดอย่างเดียวนะ
อ่าบิดแล้วก็หนูโอ๊ย
เอาเอาเอาเต็ม
โอ๊ย
เอาเต็มหมดทุกคนเลยนะครับ
งอตัวนี้
ให้มันจะครบหมดทุกคนอ่ะ
พระราชธิดามันนี่ครับ
ถอยพี่ครับ
ครึ่งครึ่ง
ใช้พลังงานพิหารพระเจ้าค่ะ
อะไรไม่พูด
เดี๋ยวมันกระเด็นกระเด็นแล้วต้องรับมันใช่ไหมปืดมัน
โอ้ย
แล้วก็กลับมาที่เดิมนะ กลับมาให้เต็ม
เขาไม่ได้จับ
อย่ายิ้มนะคะเครื่องบินนี่
คือเบนยศ
ให้เขาตอนตบเลยหรือว่าจับแล้ว
ตบแล้วตบแล้ว
ตบแล้วโอเค
ตบแล้วจับปุ๊บเราก็พูดบทพอพูดบทแล้วอย่างนี้ไม่จับพอพูดบทเสร็จแล้วทางนี้ถ้าเราอะ
นึกคำนึกว่าต่อเนื่องอ่ะนี่นึกนึกว่าเล่นต่อเนื่องอ่ะเออเนี่ยถ้าถ้าเขาซียูอย่างเงี้ยเล่นเหมือนต่อเนื่องไปเลย
นาคสุริยะ
โอเค
เนี่ยพอก็ตึ้มเสร็จพวกเราสองคนถอยเขาจะได้เรียงเตะเข้ากันโน่นได้
หยุดนะ
ต้องเมาดีเลยตัวนี้
ต้องลูกๆพลังด้วยป่ะ
ถอย
นาคสุริยะเนี่ยเหรอ
แล้วถ้าเขาออกมาได้ทั้งหมดสามคน พวกเธอสองคนต้องมองที่นี่นะ ต้องมองที่นี่
พวกเธอสองคนเลย
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องผลักได้เหรอพี่พี่ชาติพี่ชาติไม่ต้องผลัก เอาแค่แบบว่าทำท่าแบบจะปล่อยพลังกันดีกว่า
เอออย่างเงี้ย
มีห้าม
ไม่ต้องผลักหรอกเป็นเรื่องพญานาคเป็นสัตว์มาผลักกัน
ใช่
ทำท่าเหมือนจะออกมือแต่ว่ายัง
อ่า
ทำท่าแค่เงื้อ
หยุดนะหยุดนะทางเมธาก็หยุดหยุดพระราชโอรสสุริยะนาคราช
โอ้สั่งกูอีก
เออเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ นี่มันเมืองมนุษย์ เดี๋ยว
เฮ้ยแสดงว่าผมดึงปุ๊บไอ้กลางก็จะขึ้นผมจะขึ้นเหมือนกัน
เออเอาเอานี่ภายในห้านาทีจบนะ ภายในห้านาทีจบนะ ถ้าไม่จบก็คือ อันนี้ไม่เอาเลย
ยก
ยกเลย จบจบเอาทีเดียวเลยไม่พลาดแล้วนะ
นี่แหละต่อได้เลย
เออ ไม่พลาดแล้วนะพลาดยกเลยตรงนี้
เทปครับห้า
สี่สามสอง action ห้าสี่สามสอง action
โอ๊ย
ไม่มากไปเลยเหรอ
cut มองหลังนอก
มองมองเออหันมาแล้วก็มอง
เจ็บมือใครบอกให้ไปมองหน้ากล้อง
เออ หันมาแล้วถูกแล้วหันมามองเออมองที่เราเจ็บแล้วก็มองเผารถ
มองที่มือ
มือแล้ว
ที่มือแล้วก็มองเผารถ
โดนเจ็บอะอ่ะเลยไม่ได้โอ้ยมือเป็น
จากมองหน้ามามองมือจากมองมือไปมองหน้าคนบิด
เออถูกต้องพี่เขา
พร้อม
เชฟห้า
สี่สามสอง action
โอ๊ย
พลิชิดามมณีรัตน์มันไม่แรงไปหน่อยเหรอ
เดี๋ยว
โอ๊ย
แต่ถ้าเราทำกับธิดารัศมีแบบนี้บ้าง เขารู้จะว่ายังไง ไอ้นาคจอย
นาคสุริยะ
อย่าใช้พลังอภินิหารพระเจ้าค่ะพระโอรส เดี๋ยวชาวบ้านแถวนี้เขาจะรู้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์ เราต้องสู้แบบมนุษย์พระเจ้าค่ะ
ได้ งั้นเจ้ากับข้า มาสู้กัน
ได้ไหม
ออกไปเร็วจังให้ใหญ่ออกไปก่อนคนเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้ได้แล้วตอนนี้
ได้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 
ขอเจาะขอเจาะหน่อย
อยากกระตัดแล้ว
เออเมื่อกี้นี้พี่เมธาช้าไปนิดรับช้าตรงนั้นไปเขาค้างไปเยอะไง
พอเตะแล้วหลุดไป
เออปุ๊บไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนู้นอยู่
บอกหยุดเลย
โอเค
พอปุ๊บไปเนี่ยยาเนี่ยสวนเลย
อย่าพระรถ
มันรอไงรอรอพี่ action
โอเค
ที่เหรอ ที่ไหม
เอา
ต่อนะต่อนิดนึงอ่ะ
ตอนนี้มามา
ที่เขาทำฝ่ามือแล้วนี่ห้าม
เอาเนื่น
อย่า
ต่อนี้เลย
เราจับ
ได้นะเอาเอาไอ้กว้างหมดเลยนะไอ้กว้างหมดเลยนะ
พี่ดาแล้วนี่
ต่อนี้เลย
เข้าบทนี้เลย
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยเข้าบทใหญ่เลย
ก็มองมองนี่อยู่ไงพอคนที่พูดปุ๊บก็จะหันมองนี่
เออเมธา
ครับ
ยังไม่ออกนะ
ครับ
เมธาออกต่อเมื่อผมเนี่ยมาเล่นงานนี่คุณต้องอยู่ตรงนี้ก่อน
โอเคโอเค
เออไม่ตาม คุณยืนดูเขาต่อยกันก่อน
โอเคได้
ยืนนิ่งยืนแล้วก็มอง
แล้วผมเข้ามาช่วยเนี่ยคุณยังเข้ามาก็เล่นเล่นกันนู่นไงผมก็ไปเล่นกันนี่ต่อนู่นไง
โอเคได้
ผมแค่ปั้มสองสามลูกผมก็ลงน้ำไปนู่นแล้ว
เอามันดีไว้ต้องเลื่อนเป็นผู้ช่วยนะเนี่ย
ไม่ใช่เผื่อเฟรมกว้าง
โอ้โหคนนี้พูดนี่นี่พูด
พร้อมนะครับ
พร้อมเอาจริงครับ
พร้อม
กล้องพร้อมกล้องพร้อม
ห้า
สี่สามสองคิว action
เดี๋ยว
โอ๊ย
แต่ถ้าเราทำกับธิดารัศมีแบบนี้บ้าง เฮารู้จะว่า ไอ้นาคจอย
นาคสุริยะ
อย่าใช้พลังอภิหารพระเจ้าค่ะพระโอรส เดี๋ยวชาวบ้านแถวนี้เขาจะรู้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์ เราต้องสู้แบบมนุษย์พระเจ้าค่ะ
ได้ งั้นเจ้ากับข้า ไปสู้กัน ไป
อย่าเตะไม่ได้เป็นไม่ได้นั่นน่ะมันก้าวไปเตะไงมันต้องซัดเลยหลอกหน้ากล้องแล้วมันเตะผ่านหน้ากล้องมา
เอาใหม่ เอาผ่านผ่านช่วงช่วงช่วง
ไม่ได้
การต้องการการการต้องเออต้องจ้างท่อจ้างจ้องเขาด้วยดิยืนเฉยให้เขาเตะอ่ะ
ไม่ไม่ถนัดหามุมใหม่ให้เขารับเขาเตะ
ตอนชี้
หามุมใหม่
ตอนชี้อ่ะตอนชี้ดีกว่า
ก้าวอย่าขาขาตรงขาอย่าขาตรงขาตอนที่ออกอ่ะ
อย่าไปทำนี่ไม่ได้มันคนคู่ต่อสู้ก็รู้แล้ว
ปัดลง
เอาขาไป
ปัดลง
ปัดอย่างนี้นะ
อืม ไปเลย
เอาตรงนี้
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายืนย่างก้าวเฮ้ยเออเตรียมเตรียมรับไปยืนอย่างนี้การไปอย่างนี้ดิ
แบบนี้นะ
มันก็ไม่ก็คือ
มุมแล้วไม่เป็นไร
เปลี่ยนมุมแล้ว
มาเถมาเลยเออไปขาตรงไง
ปัดนี้นะ
ไม่เห็นไม่เห็นนะ
รับหน้านี้นะ
เออ
ปุ๊บ
ไม่เวลาล้มนะมันล้มไม่ธรรมชาติ
ใช่ถูกต้องไปเลย
อ่าแล้วก็ตามอ่ามองปุ๊บ
เออย่างย่างก้าวมาอย่ายืนขาตรงเออนั่นแหละเอาเอาขาซ้ายเออย่างก้าว
มันจะได้อยู่หน้า
ได้เลยครับ
เข้าไปเข้า
เขาเอาไฟแช็กมาหน่อยสิ
ขาซ้ายไปขวาฝาลองลองนี้มันมันขาจะฟิตกันไหมเอียงมา
เออกันเออคือเอาบุหรี่มาก็ดี
ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอปัดอย่างนี้พี่ขึ้นเลยนะพอเอียงพอเอียงปัดที่ขึ้นเลย
อ่าอ่า
ทำเป็นหนังโบจะเอาฝุ่นมาใส่แล้วกล้องไปอยู่ฝั่งโน้นให้โดนไปเลยสวย
ปุ๊บมาขาซ้ายมาเลยนะใช่ป่ะเนี่ย
ปุ๊บเอียงตัวขาซ้าย
ใช่ไปปุ๊บไปเลยมันจะสวยไงเหมือนรับอ่ะถ้าไปตรงแล้วขามันฟิตกัน
ชี้ก่อน
ยกมืออยู่ครับ
เทปห้า
สี่สามสองเชียร์ชั่น
ได้งั้นเจ้ากับข้าไปสู้กัน
นั่นแหละแม้ขาซ้ายวิ่งได้มันไม่ฟิตขา ได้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 
อินเสิร์ตที่ตกใจเมื่อกี้เนี้ย
ตกใจตกใจ
ที่เขาสู้กัน
แล้วก็แล้วก็มองเป็นห่วงพี่
เนี่ยเขาเขากำลังสู้กันเนี่ยเนี่ยสองคนนี้ทำให้ดูนะมองนะสองคนสู้กันตรงนู้นอ๋อแค่นี้แหละนี่ทำท่านี่ให้เขามองคนเดียวอ่าเขาสู้กันเอาเนี่ยเอานิ้วตีกันกันนะเดี๋ยวเขาสู้
เขาสู้
ตกใจแล้วลูกกลัวมองเขามองโอเคอ่ะ
เทป
สโมกอ่ะ
ห้าสี่สามสอง
action
ครับครับอันนี้อันนี้อันนี้ต้องมองแบบไรสะใจ
มาหนูมายืน
มองต้องต้องมองแบบพี่ชาติ
มองตรงที่เขาตีกันนี่แหละ มองที่เดียว
ต้องมองแบบสะใจ
มองเนี่ย
สะใจ
เนี่ยมองมองที่มือต่อยกันเนี่ย มองเนี่ยนะลูกนะ
ให้พี่ชาติทำให้ดู สะใจ
แต่พี่ชาติ
เอาชาติเขาอยากให้มึงจับ
เขาต้องมองแบบมีเจ้าเล่ห์ป่ะต้อง
เขาต่อยกันเนี่ยสองคนเขาต่อยสามคนเออทุย
ยึดไอ้น้อง
เอาชาติ
เนี่ย
อ่าชาติทำให้ดูเขาจะได้ยิ้มได้
ตรงนี้มันตั้งแต่ยืนอย่างนี้แล้ว
สะใจนะ มองเขาตีกันเนี่ยเขาตีกันสองคนสามคนเนี่ย
เทปห้า สี่สามสอง
ครับ
พี่ปานพี่ปานผมผม แกงอีก
มัน